ดูสีหน้าอาการคุณสามีท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้ไปเสียเงินมานะคะ ได้กล่องใส่อุปกรณ์ ตกปลานะคะท่านผู้ชมได้มาใหม่นะคะ เซตนี้ก็ สองพัน อัพนะคะท่านผู้ชมบอกให้สามีไปทำงานนะคะ แอบแวะช้อปปิ้งเดโอน <laughs> ไปซื้อไปทำงานได้ของอุปกรณ์ตกปลามาอีกแล้วทุกท่าน สามีพี่เป็นหนักนะคะ มาดูสิ มาถึงบ้านก็เข้าห้อง ปิดประตู เก็บข้าวของนะคะ อันนี้คือ
It's beautiful, honey.
นะคะ ห้องเก็บของ
Huh?
มา ดูซิกล่อง
Look at that. Oh, beautiful.
อันนี้เฟเวอร์นะคะ ไว้ใส่เหยื่อนะคะ เหยื่อตกปลา
Okay.
ได้กล่องมาใหม่ก็ โอ้โห
Yeah.
ทุกท่านทุกท่าน อืม ยิ้มใหญ่เลย ความสุขของสามีนะคะ ทุกท่าน ก็เอาเอาเอาตามใจนะคะ ว้าว
Wow. Yes, wow. <laughs> Thank you, Annie. Mwah. Love you.
<laughs> Love you นะคะ เตรียมตกปลาอีกแล้วนะคะ คนมันชอบนะคะ เขาก็ตกปลามาตั้งแต่อายุสามขวบสี่ขวบไปกับตายายนะคะ เขาก็ออกแคมป์กันบ่อยนะคะ เขาก็ติดนิสัยตกปลามาตลอดค่ะ ไม่เคยอยู่นิ่งนะคะ เข้าเส้นเป็นชีวิตจิตใจก็ว่าได้ค่ะ เสียกระตังอีกแล้วบอกไปทำงานเสียกระตังอีกแล้วค่ะทุกท่าน ดูดูดู ดู
Where do I start?
อืม anyone you like
I like all of them. <laughs>
anyone you like you take anything you want
I like all of them, honey.
อืมจัดอุปกรณ์ใส่ตู้แล้วค่ะ ความสุขของสามีนะคะ ความสุขของสามี ปิดประตูเข้าห้องเงียบนะคะ โอ้โห โอ้โหนะ Give smile and chop chop หน่อย เย่ดูดู <laughs> เออสามีบ้าตกปลา